เราจะแกงไตปลานะครับ ประกอบด้วยไตปลาหนึ่งขวดกะปิปลาหนึ่งซองนะครับหนึ่งแพ็คเล็กๆข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนโต๊ะ มะขามสองฝักครับ เดี๋ยวเรามาต้มครับ ดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ติดไฟให้ร้อนแล้วก็ใส่ ต้มลงไปนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ต้มไตปลากับกะปิปลาลงไปครับ ใส่ข่าไปครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดไปเลยครับ พร้อมกันเลยครับ ตะไคร้ใบมะกรูด มะขามมะขามสองฝักนะครับใส่ทั้งฝักเลย น้ำตาลปี๊บใส่ลงไปครับ ไตปลา ขวดหนึ่งครับใส่ไปครับ กะปิปลาหนึ่งแพ็คครับ กะปิปลาใส่ไปครับ ต้มนานๆหน่อยนะครับ อันนี้คือน้ำแกงไตปลานะครับ ต้องต้มให้หอมก่อนนะครับ ฟองจะมีฟองครับช้อนฟองออกนะครับฟองดำๆเนี่ย อาจจะมาจากไตปลานะครับ เป็นฟองเลย ตักออกไปครับ ตักให้หมดเลยนะครับ ครับเหลือประมาณ ยี่สิบนาทีแล้วปิดไฟนะครับกรองครับ นำมากรอง กรองใส่หม้อไว้นะครับ เอากากออกนะครับกากปลา ไตปลาอะไรพวกนี้ครับ กากพวกผัก ขาไข่ใบมะกรูดออกให้หมดนะครับนำมาดูกันครับเดี๋ยว นี่ครับเอาแต่น้ำครับ เอาแต่น้ำครับ โอเคครับเหลือแต่น้ำ วัตถุดิบประกอบด้วยฟักทองมะเขือนะครับ ถั่วฝักยาว
มัน
มันครับมันเทศนะมัน แล้วก็
เขือพวง
ถั่ว ถั่วฟูครับมะเขือพวง หน่อไม้ครับ เม็ดขนุนครับ แล้วก็ปลาทูครับ ติดไฟครับ ติดเตาครับติดเตา น้ำซุปไตปลานะครับที่ต้มไว้ใส่พริกแกงไปครับแกงไตปลานะครับ สองขีดครับ คนๆให้ เข้ากันนะครับ ใส่ฟักทองไปครับ ฟักทอง ใส่มันฝรั่งครับ ใส่มะเขือพวงครับ ใส่ ถั่ว ถั่วฟูครับเรียกไม่ถูกครับ ใส่มะเขือเปราะครับ โอ้โหงานนี้อร่อยแน่นอน ใส่ หน่อไม้ครับ น้ำกุกขิงนะครับพอแล้วใส่ถั่วฝักยาวครับ
พอ
ใส่เม็ดขนุนครับ โอเคครับ ใส่เม็ดกรูดเลยครับ ยิ่งใส่ยิ่งหอมนะครับใบมะกรูด
เดี๋ยวปิดให้เดือด
ลงไปครับ ปลาทูย่าง หรือหน้าไฟก่อนนะครับแล้วใส่ลงไป อ่ะจากครัวทำเบี้ยงครับอย่าทำอย่างครับความแตกต่างไม่เกิดรสชาติใครรสชาติมัน ของทำจริงนะครับแกงใต้นี่เราซื้อมาจากภาคใต้เลยนะสวรายงานครับ
อย่างไอ้หิงมา
เขาเรียกเขาเรียกปลาสบะนะครับ
เอาปิดได้แล้ว
เข่งใหญ่ๆ นะ เรือปิดนะครับ แล้วก็ซื้อมาเข่งสี่สิบห้าบาทสองเข่งสี่ตัว หาทำกินกันนะครับหาซื้อยากนะครับเพราะว่าที่ซื้อได้คือโรงเรียนใหญ่ ตลาดเมืองแคแล้วก็แถวมหาชัยนะครับที่เข่งใหญ่ๆปลาทูตัวใหญ่ๆเรียกปลาสบะ สวรายงานครับ